สวัสดีครับพี่น้อง พอดี เดิกเดิกฝนตกตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับ ผมบ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสนะครับ เพิ่นว่าหิวข้าวแรง มาขอกินข้าวครับ กำลังใส่ข้าวบ๊วยบ๊วยอยู่ครับ ย่างมาแต่ไสก็บ่รู้ครับ ฝนตกตอนนี้ ขอหลบฝนล่ะครับ บอกว่า อ้ายมีข้าวกินบ่ว่าซั้น ผมขอกินข้าวแหน่ว่าซั้น ผมก็ เลยให้แนวกินข้าวครับ กำลังกินบ๊วยบ๊วยอยู่ครับ เดี๋ยวไปถามเบิ่งครับ อ้ายเจ้ามาแต่ทางใดอ้าย เจ้ามาแต่ทางใดครับ
โอ้ยหิวข้าว
พอดีฝนตกนะครับ อ้ายเลาผ่านมาเลาขอหลบฝนเลามาขอกินข้าว ก็เลย เอาแนวสู่เลากินครับ
โอ้ยเฮ็ดกินเองเด้
ตาหลิโตนนะครับ ฝนตกครับตอนนี้ เลา ฝนก็ตก มาขอกินข้าว
อยากอะไรครับ
อ้าว กินอิ่มอิ่มจั่งค่อยย่างไปต่อ <laughs> เออ ฉ่ำบ่อ้าย
แบบแบบเลย
เฮ็ดเองฉ่ำแหล้วเนาะ ข้าวหม้อหนึ่งครับ ต้มหม้อหนึ่ง อึบ ซี่โครงหมูหม้อหนึ่ง ไข่เจียวอีกสามหน่วย
ว่าจีนไง
ครับ สี่หน่วย เอาละครับ เป็นกำลังใจให้อ้ายเลาครับ เลา ผ่านมาเลาหิวข้าว ผมก็บ่มีหยังแหล้วเนาะครับเนาะ สวัสดีครับอ้ายแฮกครับ ได้บุญหลายหลายเด้ออ้าย
โอ้แบบเปื่อยละ
<laughs> ครับ เอ้า กินกินครับ กินหลายหลายครับ ได้ ได้แต่สงสารครับ ฝนตกเนาะ บ่มีทางไปก็เลยเอิ้นมาหลบฝน ครับ เพิ่นว่าหิวข้าวหลาย ผมขอข้าวกินแหน่ว่าซั้น ก็บ่มีหยังในตู้นะครับ ก็นี่ล่ะครับ มีหลากหลายแนวกินอยู่มาสู่เพิ่นกินครับพี่น้อง นั่ง เบิ่งเพิ่นกินข้าวก็มีแรงดอกนะครับ
แบบซึ้งแห้ง
สบายดีครับ สบายดีน้องสาว หมอยเอ้ยหมอยว่าซั้น <laughs> หมอลำหงส์ฟ้าว่ะ มีหยังฝากถึงหมอลำหงส์ฟ้าบ่ เพิ่นอยู่ระยองตั่ว
ว่าเจ้ามีแห้ง
<laughs> อ้ายเอหัวขวัญ ฝนตกครับ หิวเด้ว่ะมาแม่อ้าย
มาครับแบบไลฟ์ผู้เดียว
เพิ่นนึกว่าผมสิกินนำนะ พอดีผมอิ่มเนื้อย่างมาแต่นำอ้ายแหละ ผมก็เลยบ่กินอีก เบิ่งติล่ะครับ เต็มอยู่
บ่กินบ่แซ่บเด้
ชามบักใหญ่เลย อึบ อึบ อึบซี่โครงหมู ทอดไข่สี่หน่วย พริกน้ำปลา ข้าวหม้อหนึ่ง เอาเอา
อืม
เลามาแต่ไสครับมาขอกินข้าว จั่งว่าคือกันนะครับ เห็นฝนตกแล้วก็ผ่านมาขอหลบฝนแล้วก็มีข้าวกินบ่ครับว่าซั้น ผมหิวข้าวแรงว่าซั้น สั่นอยู่ เห็นหน้าตา เห็นแววตาความหิวโหยก็เลยเอิ้นเข้ามาพักฝน
เออบอกน้ำตาล
ก็เลยเข้ามาเอิ้นเซาผมเฮียยันว่ากินนำแหน่ว่าซั้น
มาครับ
โอ้ย มาเด้อครับ มาเด้อ
<laughs>
บักหลายหนึ่งแนวกิน กินผู้เดียวเลยนี่ครับ โทรบอกจารย์เพียวมากินช่วยแหน่ <laughs> อันนั้น
เด็กกันว่าไปนอนอยู่ข้างบ้าน
มาตอนดึกแกล้งคนหิวข้าวเย็น <laughs> พอดีเชฟฟิวมาหาครับ เขาบอกว่าหิวข้าวขอมาทำกับข้าวกินที่บ้าน จัดชุดใหญ่เลยครับนี่ นี่ต้มซี่โครงหมู พวกเปื่อยๆนะครับ
โอ้
ฟิวเจอร์ซาวด์ที่นั่นวะ <laughs> เครื่องเสียงดังเครื่องเสียงดี ฟิวเจอร์ซาวด์
ปีปีมาตรฐาน
โอ้ย สุดยอดเลยแต่กี้เนาะ เอาว่าเหยียบกระเดื่องแต่กี้เลาเลียนแบบเสียงอีสานเลยแต่กี้ จื่อความได้ก่อนเลาสิเฮ็ดเครื่องก่อนเลาสิเซา เลาเอาตู้ อ่า ดับเบิล มาเรียงกันแบบเสียงอีสาน แบบซับเบสสิเรียงกันแบบแปะแปะออกนะแบบเกือบครึ่งวงกลมแต่ว่าบ่ถึงครึ่งวงกลมอะ เรียงกันขึ้นสามชั้น ชั้น ชั้นละสาม ข้างละเก้าใบแต่กี้ โอ้ย ดังดีแรงแต่กี้ เสียงกลางแขนขึ้นไป
ยังดีตัวดีโป้เนาะ
เออ ก็แต่แต่กี้ แต่กี้มันบ่มีเครื่องดังแรงปานนี้ ก็คักหลายแต่กี้ โอ้ย กินจั่งใดกินผู้เดียวเบิ่งติล่ะ บักหลายอย่าง นี่ก็ชามบักใหญ่หนึ่งเอ้า
คือลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะเสียอยู่
อา ย้อนตำนานแม่นบ่ เครื่องเสียงฟิวเจอร์ซาวด์
All new
โฉมใหม่แม่นบ่
อืม
ระบบเสียงเป็นจั่งใดสิเอาใช้ระบบของหยัง
อันนี้ถูกปะ
เอ้า คิดไว้เนาะ วางแผนไว้
อืม
<laughs> ระบบวอเทคบ่
อืม
บู๊ย มี เอ็กแอร์บ่
อืม
<laughs> เห็นเพิ่นกินแซ่บผมก็มีแรงล่ะครับ กูต้องไปเซเว่นล่ะไอ้นุกว่า
ก็มาแบบไรเนี่ย
แนวกิน
ก็ดีแล้วเหลือให้A-YENกิน
โอ้ย กินจั่งใดคนกินเนื้อย่างมากับไอ้เอ
บ่เหลือไปกินมื้อหน้าแล้วเนาะมื้ออื่น้แช่เย็นไว้ที่
โอ กินมื้ออื่น
อืม เบิดเบิดเลยนี่
เฮ็ดหยังหลายแท้ซั้น
วันนี้กินน้ำเนาะ
โอ้ย ไผสิกินดึกดื่นจั่งซี้
อะไรกระดูกหมูโลเดียว
มึงว่าจักโมงแล้วนี่เอ้า
เหลือเวลากินพอ
แม่นแล้วมึงแต่ตื่นเนาะ ตื่นขึ้นเที่ยงคืนแล้วขี่รถมาหาหมู่อย่างใหญ่บัดนี้ หิวข้าวว่าซั้น โอ้ย ก็ดีแล้วครับ แนวอยู่แนวกินเพิ่นซื้อมาเฮ็ดอย่างใหญ่ เอ้า ว่าบ่เป็นล่ะ อานนท์ว่าหิวเลยว่าซั้น <laughs> อานนท์
เด้อ
จารย์นนท์ ชวมิตร บ๊วยบ๊วย โอ้ย ร้อนร้อนเดะต้มใหม่ใหม่เลยเปื่อยเปื่อย เอา เอาจานมาให้พร้อมเลย บริการพร้อม <laughs> แต่ว่ามันอิ่มแล้วติ จะกินจั่งใด อาจารย์นาวว่าห้ามกินเด็ดขาดว่าซั้น
อ่าเด้อนาว
โอ้ย เอ้า ลุยลุยเป็นกำลังใจให้
เขาจอกกันนอนกันเบิดบ่
อืม
มาตำเครื่องโปกโปกโปก
เป็นจั่งใด อืม ครกดังบักแรงหนึ่งว่าซั้น สะเทือนฮอดในเรือนว่าซั้น โค้กก็เบิดเป็นขวด กินผู้เดียวเบิดเป็นขวด เอ้า
เออเรียนแล้วที่น้ำตาล โฉมใหม่ อร่อยยิ่งขึ้น
ตอนนี้อุบลฝนตกนะครับ ตกมาได้ประมาณ อ่า ยี่สิบนาทีแล้ว ทางอื่นตกบ่น้อครับ บู๊ย จานที่สองครับผม เอ้า
อะไรวะเนี่ยอะไร
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
โอ้
กินข้าวน้อยน้อยติเอากับไปหลาย
อืม บ่ได้เด้มันเค็ม
กับกับยังอีกอยู่บ่ในตู้นี่ หรือว่าตักมาเบิดแล้วนี่
ตั้งเบิดดิ
เออ ดีดี เอาเอา กินข้าวอยู่เว้าบ่ทันได้ เว้าคือเก่า
ต้มไก่ว่านยังเหลือข้าหมอเนาะโอ้
ทันได้ล้างอยู่บ่
คือ
มื้อวานก็เพิ่นมาเฮ็ดต้มไก่สู่กินครับแซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็มันอึบหมูหรืออึบอิหยังแหล้ว อึบ
อบอบเขาเรียกว่าอบสมุนไพร
อบ อบสมุนไพร
เออ ใส่หม้อแรงดันอบ
ของ ใส่หม้อแรงดันอบ อบ อ่า ซี่โครงหมูแม่นบ่
อืม
หรือเขาเอิ้นอิหรือส่วนไหนมันเอามา
เล้ง กระดูกเล้งสิ
เห็นมาอบ มันเปื่อยบ่ล่ะ
โว้ยเปื่อยมันเรียกนุ่มยัง
โอ้ย กระดูกก็ยังนุ่ม
เออ
โอ้
คือมันลึกลงเลย
โอ้ ผู้เฒ่ากินได้เดะซั้น เนี่ยต้มต้มเฮ็ดจั่งใดซั้น
ต้มต้องแก๊สธรรมดา
ต้มเตาแก๊สธรรมดา บ่ตกเลยครับ ศีขรภูมิ โอ้ ทางอุบลตกเลยครับอาจารย์
โอ้แบบนัวเลย
ไข่ก็สี่หน่วย เอ้า
บ่ตอนแรกซ้ำแหละ
เออ
มันนี่ใส่น้ำปลาอะไรผมเค็มก็เลยใส่อีกหน่วยหนึ่ง
มันเค็ม โอ้
ก็เลยพอดี
พอดีบ่ซั้น
เป็นสี่หน่วย
เอาเอาได้กันได้กัน
อืม
เขาแฮ่งชวนไป อั่น กางเต็นท์อีกอยู่วันเสาร์นี้ <laughs> มันสิได้เอาไข่กระทะไปอยู่
ไปหมองหมู่กูบ่ล่ะ
ฮะ
หมองหมู่กูหัวละร้อยมีไฟพร้อม
อ้าว
เขาจะได้เปิดพัดลมได้
สวัสดีครับ ฝนตกครับทางนี้ทางอุบลฝนตกครับ
หมู่เป็นเจ้าของจุดกางเต็นท์ศรีสิรินแคมป์นะ
เดี๋ยวท่าเบิ่งเขาก่อน
มีปลั๊กไฟอย่างดี
คันเขาชวน ไปอีกบ่จัก แต่ว่าสิเอาแต่เตาแก๊สตัวนี้ล่ะกับไข่ไป
อืม
สิกินไข่กระทะอีกคือเก่านั่นล่ะ
ต้มปลาคือเก่า
บ่ต้มอยู่บ่ ไปแบบ ไปแบบอึดอยากอึดกินแหน่ อันนี้ไปแบบดีกว่าอยู่เรือนอีก
อืม
แม่งกับข้าวเต็มหลังรถ
ไปกับเชฟแหน่ก็ธรรมดาเนาะ
อืม เจ๊วีว่าโอ้ยบ่อึดอยากอึดกินว่าซั้น
ไปกินไปกิน ไปกินทอดไข่อยู่หั่นบ่โอ้
โอ้ย บ่ผ่านมา
เออเออตาย
น้องปิ๋มว่าไปอีกชวนแหน่เด้อจ้าว่าซั้น
ไปไป
ม่วนหลายว่าซั้น โอ้ย ตีหนึ่งเลยครับตอนนี้ ตีหนึ่งสิตีสอง
เรื่องอะไรต้องมากิน
อือ กินให้มันลืมหิวไว้ ดึกดื่นสิขึ้นตื่นมาเที่ยงคืนจั่งใดไปนอนคักนอนแหน่แท้ ขาดจากโลกภายนอกเบิดมื้อมื้อนี้
แต่ก็ยังเนี่ย
เออ ต้องไปเฮ็ดแนวกินแล้วจารย์เท่ว่า
ที่ไทยเกมเพิ่นก็บ่ได้ไป
ฮ้วย เขาจับอยู่หั้นก็ต้มมาแหม มาหาจารย์ฟิว สวัสดีน้องบิ๋วครับ
เด้อครับ
สวัสดีลูกศิษย์ครับ มื้อใดก็แจ้งมื้อใดก็แจ้ง ยอมยอมยอมอีหลี ไปกินจั่งใดสอดแจ้งซุมื้อแหม
คุณพ่อมันก็หันไปหาเจ้าของแหม
บ่แหล้ว มาถ่ายขอทานมาขอกินข้าวเนาะ
เริ่มชินแล้วเลยกับโคก
น่ะ จั่งใดแซ่บบ่โค้ก โค้กก็เบิดขวดเดียว เบิดขวดหนึ่งเองผู้เดียว
เริ่ม
ไข่ก็สี่หน่วย หมูก็อบ อบหมูก็ครึ่งโล ต้มซี่โครงหมูก็ครึ่งโล
เนื้อล้วนเลยเดี๋ยวนี้
คุณครูขามากินเหล้าเขานะ <laughs> โอ้ย ผมคันคือแต่กี้ก็สิกินนำอยู่หั้นล่ะ ซุมื้อนี้ โอ้ย เซาแล้วครับ แต่ออกเหล้ามาได้นี่สองสามปีแล้วก็
เป็นคนคือเก่า
เออ เป็นผู้เป็นคนขึ้นกว่าเก่า แต่กี้นี่ ซะว่าแม่นอิหยัง ผีบ้าผีบอ
เมาแพ้ตาย
ว่าแต่ดนตรีบ่ทันได้ขึ้นก็ฟ้อนล่ะ โอ้ย แต่กี้
เมาหาตีนที่นี่
เออ ร่วงแต่กี้ เซาเหล้าแล้วครับ บ่ แฮ่งเป็นคนใจร้อนขนาดบ่กินเหล้าก็ยังใจร้อนอยู่ แต่ว่าคันบ่กินเหล้าก็ยังม่วนอยู่เดะล่ะ เป็นบ้าเป็นบอไปอยู่
เนาะ
เอ้า น้ำใส่ว่าแม่นสองขวด สิงห์ โพด อูมามิ
อ่า
เดี๋ยวก็เอื้อม เดี๋ยวมันก็เอื้อม ท่าเบิ่ง
โอ้ยอิ่ม
เอาเอาเอา
คนสุดท้าย
ถ่ายอยู่เรื่อย
โอ้เสียเลยต้องกินเลย
เออมื้ออื่นเอาเอาไปใส่หม้อแรงดันไว้มื้ออื่นสิเปิดกินดอก
อืม
คุณครูขาหนูขออนุญาตกินเหล้านะคะเอาได้เลยครับอนุญาตอนุญาต <laughs> คุณครูจะบอกเมนูนะคะจัดไปครับจัดไป ทีมงานเทื่อทีมงานหยังดีน้องบิวน้องบิวพรประภานี่ต้องเอิ้นเอิ้นทีมงานหลังมอก็บ่ได้เอิ้นทีมงานหยังนะ <laughs> มันจะปล่อย บ่แม่น เราปล่อยจนเราสิบ่ปล่อยแล้วบ่ อืม สุดยอดนะครับน้องบิวมือกลอง ตีกลองเก่งเด้มีจังหวะคนมีจังหวะ บิวพรประภา มึงกี้ก็เบิ่งคลิปเพิ่น อื้อ หำเดียวลง หำเขี้ยวแหมหำเดียวนะ นี่ห่อไปฝากจานเทติล่ะนี่จานเทอยู่ไสหิวบ่
มาแล้วเดือดอีกแล้ว
ทีมงานอ้ายมีผัวแล้วโอ้ทีมงานอ้ายมีผัวแล้ว
โอ้ยซ้ำหมกกินได้นี่
เป็นหยังบ่บกบ่
<laughs> กินสามสิบตอน
โอ้ย ข้าวก็เบิดครึ่งหม้อ ไข่เจียวสี่หน่วย
หมดไป หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทกับมือนี้
อืม
ได้ได้กินไรแฮง
แซ่บคือเก่า อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> บัวไหลมา ผมก็เป็นบ้าถ่ายเขากินข้าว
จานมอดไปนอนอยู่นี่บ่ เติมกินเอา
โอ้ย แล้วแต่มื้อเนาะ แต่เก่าก็มาอยู่ น่านี่คือเอกลักษณ์ครับผม <laughs> กินแล้วประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีสิมีเสียงฟ้าร้องอ้ามออกมา
มันก็ต้อง มันก็ต้องมีโค้กเข้าไปนำ
อืม อิ่มแล้วไป อิ่มแล้วเอาไปเก็บล้างถ้วยล้างจานไว้นำ
ทราบมาแล้ว
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอิ่มแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเดินทางต่อแล้วล่ะ